ถึงเรื่องที่นำมาฝากเรื่องแรกครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเหล็กครับ ถามว่าเกิดอะไรขึ้นก็แน่นอนครับ อเมริกาเนี่ยเขา ประกาศขึ้น tariff แล้วก็มีผลกระทบค่อนข้างหนักนะครับ ล่าสุดเนี่ย <coughs> ทางบลูมเบิร์กเองก็ออกมารายงานข่าวครับว่าสถานการณ์อุตสาหกรรมเหล็กทั่วโลกหลังคุณโดนัลด์ทรัมป์ประกาศว่าจะขึ้น ภาษีเหล็กก็แล้วก็อลูมิเนียมเนี่ยขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม โดยมุ่งเป้าไปที่จีนนะครับ โดยโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ย ก็ออกมาโจมตีว่าเหล็กจากจีนเนี่ยไหลทะลักเข้าประเทศอื่นๆ โดยเฉพาะบราซิล เม็กซิโก แล้วก็อาร์เจนตินาก่อนจะถูกส่งมายังอเมริกา มันเหมือนแบบอ่าไปไปฟอกฟอกเขียวก่อนให้ถูกต้องแล้วก็เอาเข้า นั้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เกิดดราม่ากันค่อนข้างหนักนะ ทีนี้กลับไปดูกันนิดนึงว่าสถานการณ์ของเหล็กจริงๆมันเป็นยังไง ก็ต้องบอกว่าในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาความต้องการ ในการใช้เหล็กในจีนเนี่ยลดลงจากช่วงโควิดใช่ไหมที่เกิดพวกอสังหาริมทรัพย์ crisis เอ่อเขาเรียกว่า collapse ลงมาเนี่ยวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ นะมันก็เลยทำให้จีนเนี่ย เอ่อเขาบริโภคเหล็กในประเทศน้อยลงหมายถึงว่านำไปใช้น้อยลงนั้นการผลิตเหล็กของจีนมันยังสูงอยู่ครับ สูงขนาดไหนก็ประมาณสัก หนึ่งพัน ล้านตันต่อปีเยอะมากนะครับจนตอนนี้เขาเลยต้องส่งออกไปสู่ตลาดโลก คนที่เป็นคนรับ ไปหลักๆเนี่ยก็คือมันจะมีเวียดนามกับเกาหลีใต้ครับเพราะว่ามีการก่อสร้างโดยเฉพาะในเวียดนามเนี่ยก็มีการก่อสร้างค่อนข้างเยอะใช่ไหมนั่นก็เป็นลูกค้ารายใหญ่สองรายครับที่รับเข้าไปนำมาสู่มาตรการต่างๆมากมายนะปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกว่า เขามีการป้องกันครับไม่ให้ เหล็กเนี่ยมันไหลทะลักเข้าไปในหลายๆประเทศนะก็มีหลายๆประเทศเหมือนกันครับที่ พออเมริกาทำก็ทำบ้างนะเพราะว่าเขาต้องการจำกัดโควต้าการนำเข้านะครับในหลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นที่อินเดียใน อี ยู รวมไปถึงที่ไต้หวันด้วยนะครับผลกระทบนี้เองก็ทำให้ต้นทุนของอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นนะ แล้วก็นำไปสู่สิ่งที่คุณโดนัลด์ทรัมป์อยากได้ก็คือการย้ายฐานการผลิตเนี่ย เข้าไปในประเทศอเมริกาใช่ไหมแต่มันทำให้ฐานผลิตเดิมครับสูญเสียเรื่องของ การผลิตแล้วก็ จำนวนคนที่ว่าจ้างก็ต้องเอาออกด้วยนะครับผู้เชี่ยวชาญเองก็มองว่าเมื่อเหล็กไม่สามารถไหลเข้าไปในอเมริกาได้ consumption ไม่เกิดขึ้นเนี่ยผู้ผลิตก็จะต้องขายไปยังประเทศอื่นๆครับโดยเหล็กส่วนเกินเนี่ยจากจีนก็จะถูกขายไปยังตลาดที่จริงๆปัจจุบันกำลังมีปัญหาของผู้ประกอบการเดิมอยู่แล้วนะมันก็เหมือนเป็นการซ้ำร้ายเข้าไปอีกนะครับ รัฐบาลเองก็ต้องเข้ามา ปกป้องเขาเรียกว่าอุตสาหกรรมเหล็กในประเทศนะไม่งั้นเนี่ยก็จะลำบากทีนี้ ประเทศไทยเป็นไงก็ต้องบอกว่าขณะที่ผู้ผลิตเหล็กในไทยนะต้องแข่งขันกับเหล็กที่ ไหลเข้ามาของจีนใช่ไหมแล้วก็เหล็กที่มาจากเวียดนามเองเนี่ยที่กำลังเข้ามาขายในไทยเพิ่มมากขึ้นด้วยจากข้อมูลเหล่านี้ก็จะเห็นว่าเหล็กกล้าของจีนเองนะครับที่ถูกมาตรการตอบโต้ ผมเคยเล่าไปแล้วแหละว่าถึงแม้มันจะแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ เอ่อของของของการส่งออกเนี่ยที่ส่งไปอเมริกาแต่ต้องอย่าลืมว่าจำนวนนั้นมันเยอะมากนะมากกว่าสามสิบล้านตันนะ เอ่อมันก็จะไหลทะลักเข้ามาในประเทศไทยครับคำถามก็คือว่าแล้วสถานการณ์ของประเทศไทยจะจะยื้ออยู่หรือเปล่าหรือว่ามันจะทำให้อุตสาหกรรมเป็นยังไงเพราะว่าถ้าวันนี้ โครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือว่า infrastructure เนี่ยก็ค่อนข้างชะลอตัวแล้วก็ยอดขายของบ้านเงี้ยก็น้อยลงคอนโดก็น้อยลงนะครับ infra ก็ทำน้อยลงนะนั้นผู้ผลิตเหล็กในประเทศก็น่าจะ เขาเรียกว่ามีมีความกดดันค่อนข้างสูงรวมทั้งเหล็กที่มาจากต่างประเทศก็เข้ามาอีกนะครับ เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่รัฐบาลควรให้ความสำคัญเนาะอืม ใครคิดเห็นไงฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับรายการนี้ก็เป็นรายการที่ได้รับการสนับสนุนจากโลลิก้าครับเปลี่ยนผู้สนับสนุนแล้วครับอ่า
สวัสดีคุณ
โลลิก้านะครับก็เป็นจริงๆเป็นแบรนด์เกี่ยวกับกระเป๋าเดินทางแล้วก็อุปกรณ์สำหรับการเดินทางนะครับเดี๋ยวไว้วันหลังมาแนะนำกันแบบเยอะๆนะก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้มีตัวแรกครับเป็นกระติกน้ำ จากโลลิก้านะครับก็เป็นกระติกน้ำเก็บความเย็นแบบมีหูจับแล้วก็ เขาเรียกว่า holder friendly นะ อยู่อย่างนี้ holder friendly ก็คือเสียบไว้ที่ ใน ในรถอย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้มันจะเล็กไงมันก็เสียบลงไปในรถได้นะครับก็เป็นแก้วแบบเออผมค่อนข้างชอบนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยหลอดพวกนี้มันจะต้องมีไอ้ตัวข้อใช่ไหมแล้วก็มันมันดึงเราล้างยากอันนี้คือแบบใช้เหมือนหลอดปกติได้เลยนะแล้วก็เออขอโฆษณาเยอะหน่อยแล้วกันนะเขาเปิดนี้แล้วก็ซิปได้ด้วยหรือว่าปิดได้นะหรือว่าจะปิดแบบสมบูรณ์แบบเลยก็กันน้ำหกได้ด้วยนะอ่าก็เป็นแก้วน้ำสองชั้นครับที่เก็บได้ทั้งความเย็นความร้อนนะเขาเอ่อบอกว่าเก็บความเย็นได้มากกว่าสิบแปดชั่วโมงความร้อนมากกว่าหกชั่วโมงนะครับแล้วก็ บี พี เอ ฟรีด้วยฝากสนับสนุนหน่อยนะช่องตอนนี้ติดได้แล้วเดี๋ยวจะติดไว้นะเกิดใครสนใจก็สามารถกดลิงก์เข้าไปจับจ่ายใช้สอยเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ